สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้บทปฏิบัติการเรื่องการวัดขนาดรูปร่างตำหนิและสิ่งแปลกปลอมในตัวอย่างอาหารนะครับ ซึ่งบทปฏิบัติการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 850-342 Food Quality Attribute and Evaluation นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หลักแรกนะครับก็คือจะเป็นการแยกสิ่งปะปนออกจากตัวอย่างอาหารโดยอาศัยเทคนิคการลอยตัวนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เราใช้ทดลองนี้ก็คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์แป้งนะครับ โดยอาศัยหลักการที่ว่านะครับ สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตัวอย่างอาหารที่มีน้ำหนักน้อยกว่าน้ำหรือว่ามีความหนาแน่นที่น้อยกว่าน้ำนะครับ สามารถแยกออกจากตัวอย่างอาหารได้โดยใช้ของเหลวผสมระหว่างน้ำกับน้ำมันนะครับ ซึ่งเมื่อเอา ตัวอย่างแป้งไปละลายในของเหลวผสมระหว่างน้ำกับน้ำมัน ตัวอย่างแป้งก็จะละลายในน้ำแล้วก็สิ่งแปลกปลอมก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไปเคลื่อนที่ไปอยู่ในระหว่างชั้นของรอยต่อระหว่างน้ำกับน้ำมันครับ สำหรับวิธีการทดลองนะครับ ก็คือเริ่มจากการที่น้องๆเนี่ยเติมน้ำลงไปในฟลาสจนถึงระดับคอขวดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการดึงจุกยางขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามด้วยการเติมน้ำมันลงไปในฟลาสจนเต็มนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับน้องๆ เมื่อเราเติมน้ำจนถึงระดับคอขวดแล้วนะครับ แล้วก็ทำการดึงจุกยางขึ้นมาปิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเทส่วนของน้ำมันลงไปในฟลาสจนเต็มนะครับ โอเคครับน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้ของเหลวผสมระหว่างน้ำกับน้ำมันแล้วนะครับ โดยที่จะมีตัวกั้นอยู่ก็คือจุกยางของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเทน้ำมันออกมาเก็บนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเทน้ำมันออกมาเก็บแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเทน้ำออกประมาณ 400 มิลลิลิตรนะครับ ครับน้องๆ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการชั่งแป้งมาปริมาณ 25 กรัมนะครับ แล้วเราก็ทำการเทแป้งลงไปในฟลาสนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยการเทน้ำมันลงไปในฟลาสแล้วก็ผสมกวนเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เราอาจจะเทน้ำแล้วก็กวนแป้งภายนอกภาชนะก่อนเพื่อง่ายต่อการทดลองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเติมน้ำแป้งลงไปในฟลาสครับ เมื่อเรากวนจนคิดว่าน้ำแป้งกับตัวอย่างน้ำเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเติมน้ำมันลงไปในฟลาสครับ เมื่อเราเติมน้ำมันลงไปในฟลาสเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการกวนทุกๆ 5 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีด้วยกันครับ ครับน้องๆ ภายหลังจากการที่ของเหลวผสมของเรานะครับ ได้ทำการกวนทุกๆ 5 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีนะครับ แล้วก็ทำการทิ้งตัวอย่างของเหลวผสมนี้ไว้เป็นเวลา 30 นาทีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้องๆจะสังเกตเห็นว่าตัวอย่างของสิ่งแปลกปลอม และก็ตัวอย่างปนเปื้อนอื่นๆนะครับ ก็คือจะเคลื่อนที่มาอยู่ที่บริเวณของส่วนของรอยต่อระหว่างส่วนของน้ำกับน้ำมันนะครับ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายในการตรวจหานะครับ เราก็จะทำการเทของของเหลวที่เหลืออยู่จากขั้นตอนแรกที่เราแยกออกมานะครับ ลงไปในฟลาสนะครับ แล้วก็ภายหลังจากการที่เราเทน้ำที่เราแยกทิ้งไว้ในตอนแรกนะครับ ลงไปในฟลาสจนเต็มเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงจุกยางขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเทส่วนของน้ำมันนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของสิ่งปะปนในตัวอย่างแป้งออกมานะครับ ครับน้องๆในบีกเกอร์ของพี่นะครับก็จะเป็นส่วนของน้ำมันนะครับ ซึ่งน้ำมันที่เราได้ตอนนี้ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันที่มีส่วนผสมของสิ่งปะปน ซึ่งเราได้ทำการแยกจากตัวอย่างของแป้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการตรวจหาสิ่งปะปนที่มีอยู่ในน้ำมันโดยการที่เทสิ่งปะปนนะครับ ลงไปในแผ่นกระดาษกรองนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตรวจวัดสิ่งปะปนนะครับ เป็นจำนวนชิ้น แล้วก็รายงานผลเป็นจำนวนชิ้นนะครับ ครับน้องๆ ในที่นี้น้องๆอาจจะใช้แว่นขยายในการช่วยนะครับ ในการตรวจหาจำนวนสิ่งปะปนที่ผสมอยู่ในน้ำมันนะครับ ภายหลังจากการตรวจหาจำนวนสิ่งปะปนที่ผสมอยู่ในตัวอย่างแป้งเรียบร้อยนะครับ น้องๆก็รายงานจำนวนสิ่งปะปนนะครับ เป็นจำนวนชิ้นนะครับ ครับน้องๆต่อไปก็จะเป็นแลบของการตรวจประเมินลักษณะของบรรจุภัณฑ์และก็การชั่งน้ำหนักนะครับ ซึ่งตัวอย่างอาหารที่เราใช้วันนี้ก็คือตัวอย่างของผักกาดดองกระป๋องนะครับ ซึ่งเราจะทำการวัดด้วยกัน 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ก็คือเราจะทำการตรวจดูลักษณะของบรรจุภัณฑ์นะครับ 2 ก็คือจะทำการตรวจดูลักษณะของ headspace หรือว่าความดันภายในตัวอาหารนะครับ 3 ก็คือเราจะทำการตรวจชั่งน้ำหนักของตัวอย่างอาหารด้วยกันครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มที่การตรวจขั้นแรกนะครับ ก็คือจะเป็นการตรวจที่ไม่ทำลายตัวอย่างก่อน ก็คือจะเป็นการตรวจดูลักษณะของบรรจุภัณฑ์ของอาหารนะครับ เราจะทำการตรวจดูว่าตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ของอาหารเนี่ยมีรอยรั่วหรือว่ารอยฉีกขาด หรือว่าตัวอย่างของฉลากบรรจุภัณฑ์เนี่ยมีความสมบูรณ์ตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการตรวจหาความดันภายในตัวอย่างอาหารนะครับ ซึ่งเราจะทำการตรวจหาความดันตรงบริเวณ headspace ของตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ ซึ่งหลักการตรวจวัดความดันในตัวอย่างอาหารนะครับ เราก็จะทำการคว่ำตัวอย่างอาหารกระป๋องลงนะครับ เราจะทำการตรวจบริเวณก้นของตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาตั้งไว้ที่เครื่องตรวจวัดความดันอาหารกระป๋องนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเลื่อนแท่นเจาะเพื่อวัดความดันนะครับ ลงมาบริเวณที่สามารถเจาะวัดตัวอย่างอาหารกระป๋องได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเลื่อนจุดยางนะครับ มาบริเวณก้นกระป๋องนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ ผู้ทดสอบก็ควรจะมีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับสำหรับในการอ่านค่าความดันของตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ ในขณะที่ผู้ทดสอบทำการกดตัวอย่างอาหารกระป๋องลงไปนะครับ โอเคครับ เราจะทำการเริ่มการทดสอบเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเจาะตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวอย่างอาหารกระป๋องของเรานะครับ ก็จะผ่านการเจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ การที่ตัวอย่างอาหารกระป๋องของเรามีขนาดที่เล็กนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่สามารถพบเจอความดันในตัวอย่างอาหารกระป๋องก็เป็นไปได้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปิดตัวอย่างอาหารกระป๋องครับ แล้วก็เพื่อที่จะชั่งหาน้ำหนักของตัวอย่างอาหารกระป๋อง ซึ่งจะประกอบด้วยน้ำหนัก net weight และก็น้ำหนัก grain weight นะครับ หลังจากการที่เราเปิดกระป๋องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการชั่งน้ำหนักของตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ โดยการที่ใส่ภาชนะลงบนเครื่องชั่งนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มแทนะครับ ทั้งนี้เราจะเริ่มต้นหาโดยการหาน้ำหนัก net weight นะครับ ซึ่งน้ำหนัก net weight ก็คือน้ำหนักของตัวอย่างอาหารทั้งหมด ซึ่งปราศจากบรรจุภัณฑ์นะครับ จากนั้นก็ทำการจดบันทึกค่าน้ำหนัก net weight ไว้นะครับ ครับน้องๆหลังจากที่เราได้น้ำหนัก net weight ของตัวอย่างอาหารกระป๋องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการหาน้ำหนัก blend weight ของตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ ซึ่งน้ำหนัก blend weight ก็คือน้ำหนักของตัวอย่างเนื้ออาหาร ซึ่งผ่านการแยกส่วนที่เป็นของเหลวออกไปแล้วนะครับ ซึ่งเราจะทำการเทตัวอย่างอาหารนะครับ ผ่านกรวยกรองนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 10 นาทีด้วยกัน เพื่อจะทำให้ส่วนของของเหลวแยกออกจากตัวเนื้ออาหารหมดนะครับ โอเคครับ เราจะทิ้งตัวอย่างอาหารไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ส่วนของของเหลวแยกออกจากส่วนของเนื้ออาหารโดยสมบูรณ์ครับผม จับเวลา 10 นาทีครับ ครับน้องๆ ภายหลังจาก 10 นาทีผ่านไปนะครับ เราก็จะได้ทำการแยกส่วนของเนื้ออาหาร และก็ส่วนของของเหลวออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการชั่งน้ำหนักของส่วนเหลวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนที่เป็นเนื้ออาหารแล้วก็ส่วนที่เป็นของเหลวแล้วนะครับ เราก็จะทำการชั่งส่วนที่เป็นเนื้ออาหาร แล้วก็ส่วนที่เป็นของเหลวของอาหารนะครับ เหมือนเดิมครับก็ใส่ภาชนะลงบนเครื่องชั่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มเทครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวอย่างเนื้ออาหารลงไปครับ แล้วก็จดบันทึกค่าน้ำหนักเนื้ออาหารนะครับ ต่อไปแล้วก็จะเป็นการชั่งส่วนที่เป็นของเหลวของอาหารนะครับ แล้วก็จดบันทึกค่าครับ ครับน้องๆสำหรับแลบอาหารกระป๋องนะครับ หลังจากที่เราได้ผลข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแรกนะครับ ก็คือข้อมูลของบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็2ก็คือข้อมูลความดันภายในตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ แล้วก็3ก็คือน้ำหนัก net weight แล้วก็น้ำหนัก blend weight ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะมาทำการตรวจพินิจตัวอย่างอาหารนะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจพินิจด้วยสายตานะครับ เราจะทำการตรวจพินิจตัวอย่างอาหารกระป๋องนะครับ โดยการตรวจด้วยสายตา ไม่ว่าจะเป็นลักษณะสีของตัวอย่าง กลิ่นของตัวอย่าง และก็บริเวณใจก้านของตัวอย่างผักกาดดองนะครับ ครับน้องๆ ต่อไปก็จะเป็นแลบของการตรวจหาตำหนินะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เราใช้ทดลองวันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของข้าวสารแห้ง และก็ตัวอย่างของถั่วนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการชั่งตัวอย่างข้าวสารมา 10 กรัม แล้วก็ตัวอย่างถั่วมา 10 กรัมนะครับ ครับน้องๆภายหลังจากการที่เราชั่งน้ำหนักของตัวอย่างอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้พี่จะให้น้องๆชั่งตัวอย่างข้าวสารเป็นปริมาณ 10 กรัมด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวอย่างถั่วเป็นปริมาณ 20 กรัมด้วยกันนะครับ ทั้งนี้เพื่อที่จะทำให้การตรวจของตัวอย่างถั่ว ซึ่งมีน้ำหนักต่อเมล็ดที่เยอะกว่าข้าวสารสามารถตรวจได้อย่างเพียงพอนะครับ เราก็จะทำการตรวจหาตำหนิของตัวอย่างนะครับ เป็นทีละเมล็ดเลยนะครับ ซึ่งตำหนิที่เราพบเจอในตัวอย่างของข้าวสารแห้งแล้วก็ถั่วนะครับ จะพบเจอหลักๆคร่าวๆประมาณ 5 ตำหนิด้วยกันนะครับตำหนิแรกก็คือ genetic physiological defect ซึ่งเป็นตำหนิที่เกิดจากรูปร่างที่ไม่เป็นไปตามพันธุ์นะครับ ตัวอย่างของตำหนิประเภทนี้ก็คือเช่นการที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่ควรงอกนะครับ งอกออกมาจากตัวอย่างเมล็ดนะครับ 2 ก็คือ pathological defect ก็คือตำหนิที่เกิดจากโรคนะครับตำหนิพวกนี้ก็เกิดจากการเน่าเสียของจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งตำหนิ2ขั้นต้นที่พี่กล่าวมานี้อาจจะเป็นตำหนิที่เราไม่ค่อยได้พบเจอมากในตัวอย่างอาหารนะครับ 3 ก็คือ entomological defect ก็คือตำหนิที่เกิดจากแมลงนะครับ เช่นการมีร่องรอยของการกัดหรือว่าการแคะของแมลงในตัวอย่างเมล็ดนะครับ ซึ่งเป็นตำหนิที่พบเจอได้มากเหมือนกันในตัวอย่างอาหารนะครับ 4 ก็คือ mechanical defect ก็ตำหนิที่เกิดจากแรงกลทำให้เกิดบาดแผลนะครับ ตัวอย่างตำหนิประเภทนี้ก็คือ เช่นอาจจะเกิดจากการแรงขนส่งนะครับ จะทำให้เกิดแรงฟกช้ำแล้วก็เกิดบาดแผลระหว่างการขนส่งเป็นได้นะครับ และสุดท้ายก็คือ foreign mental defect นะครับ ก็คือตำหนิที่เกิดจากสิ่งแปลกปลอมภายนอกอาหารนะครับ เช่นการมีเศษหินเศษหญ้าปะปนเข้ามาในตัวอย่างอาหารของเราครับ ครับน้องๆภายหลังจากการที่เราแยกตำหนิออกจากตัวอย่างอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการชั่งน้ำหนักของตำหนิทั้งสองนะครับ ซึ่งภายหลังจากเราชั่งน้ำหนักของตำหนิทั้งสองตัวอย่างอาหารแล้วนะครับ เราก็จะไปคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของตำหนิต่อปริมาณของน้ำหนักของตัวอย่างทั้งหมดครับ ครับน้องๆ ต่อไปก็จะเป็นแลบของการตรวจวัดขนาดนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เราจะใช้วันนี้ก็คือตัวอย่างส้มและก็มะเขือเทศนะครับ ซึ่งขั้นแรกเราจะทำการวัดขนาดของความสูงและก็ความกว้างของตัวอย่างนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้วัดก็คือตัว Vernier Caliper ของเราตัวนี้นะครับ ซึ่งการวัดความสูงแล้วก็ความกว้างของตัวอย่างนะครับ เราทำการโดยการหมุนตัวเวอร์เนียร์ออกนะครับ แล้วก็ทำการวัดความสูงของตัวอย่างนะครับ ครับน้องๆสำหรับการอ่านค่าผล Vernier Caliper นะครับทำได้โดยการที่น้องๆจะต้องขั้นแรกนะครับ น้องๆต้องอ่านค่า หน่วยหลักที่ตรงขีดที่โผล่ออกมาจากเส้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็อ่านจุดทศนิยมที่พบในมาตรวัดนะครับ ครับน้องๆภายหลังจากการที่เราวัดขนาดความสูง และก็ความกว้างของตัวอย่างส้มและก็มะเขือเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการตรวจดูลักษณะภายนอกของทั้งส้มและก็มะเขือเทศว่ามีตำหนิ 5 ประการจากที่เราได้กล่าวมาข้างต้นหรือเปล่านะครับ ครับน้องๆภายหลังจากการที่เราวัดขนาดความกว้างความสูงของทั้งส้มและก็มะเขือเทศแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการวัดลักษณะดูลักษณะตำหนิภายนอกของตัวอย่างอาหารทั้งสองนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้ทำการคั้นตัวอย่างน้ำส้มของเรานะครับ อยู่ในบีกเกอร์นี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการวัดเปอร์เซ็นต์ Brix ของผลิตภัณฑ์น้ำส้มของเรานะครับ ซึ่งทำได้โดยการตักตัวอย่างส้มของเรานะครับ มาในปริมาณเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เทลงไปในมาตรวัดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการอ่านค่าเปอร์เซ็นต์ Brix ในนี้ดูนะครับ ซึ่งภายหลังจากการอ่านค่านะครับ ให้น้องๆจดเปอร์เซ็นต์ Brix ของความเข้มข้นของตัวอย่างน้ำส้มไว้นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ Brix ก็คือเปอร์เซ็นต์ของความเข้มข้นของของแข็งที่ละลายในสารละลายนะครับ ซึ่งในตัวอย่างของน้ำส้มนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์ Brix ประมาณ 11% Brix นะครับ ครับน้องๆ สุดท้ายก็จะเป็นแลบของการวัดขนาดและก็รูปร่างนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่พี่ยกตัวอย่างมาวันนี้ก็คือตัวอย่างพริกชี้ฟ้านะครับ ซึ่งการวัดพื้นที่ของตัวอย่างพริกชี้ฟ้านะครับ เราจะใช้เครื่องมือช่วยที่ชื่อว่า planimeter นะครับ ซึ่งตัว planimeter ก็คือตัวเครื่องมือที่ใช้วัดพื้นที่ของตัวอย่างอาหารนะครับ ซึ่งจะเป็นการวัดในระดับ 2 มิติ หรือว่าการวัดในระดับแนวราบนะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องสร้างเส้นสมมุติขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง planimeter ในการวัดตัวอย่างอาหารของเรานะครับ เริ่มจากการที่เราเอาตัวอย่างนะครับ วางลงบนแผ่นกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็สร้างเส้นสมมุติล้อมรอบตัวอย่าง โดยที่ให้ทำให้เส้นเนี่ยสัมผัสกับตัวอย่างอาหารมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ครับน้องๆภายหลังจากการที่เราได้เส้นสมมุติเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการวัดโดยใช้เครื่องมือ planimeter นะครับ ครับน้องๆภายหลังจากการที่เราสร้างเส้นสมมุติของตัวอย่างเราขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการวัดพื้นที่โดยใช้ planimeter นะครับ ซึ่งตัว planimeter เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดพื้นที่นะครับ กดปุ่ม on นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือกดปุ่ม start นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนตัวเลนส์นะครับ ไปตามเส้นรอบรูปของตัวอย่างอาหารเราขึ้นมานะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ กดปุ่ม on นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม start นะครับ เลื่อนตัวอย่างเลนส์ของเราไปตามเส้นรอบรูปได้เลยครับ ครับน้องๆ ก็เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะได้ค่าพื้นที่ของพริกชี้ฟ้ามานะครับ แล้วก็จะทำการอ่านค่าที่บนหน้าปัดของ planimeter เลยนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการวัดมุมก็ทำได้โดยการขั้นแรกก็คือน้องๆเนี่ยสร้างเส้นสมมติของพริกหยวกขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ลากเส้นขนานหนึ่งเส้นนะครับ ซึ่งจะเป็นการลากบริเวณเส้นที่ตำแหน่งล่างที่ จากนั้นก็ทำการลากเส้นสมมุติเส้นที่ 2 ขึ้นมานะครับ โดยจะเป็นลากจากปลายด้านแหลมที่สุด โดยจะเป็นการลากตัวอย่างเส้นที่ขนานจากเส้นแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการลากเส้นที่ 3 นะครับ โดยจะเป็นการลากตำแหน่งบริเวณด้านขวาสุด หลังจากนั้นก็จะทำการลากเส้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการลากบริเวณส่วนที่เว้าที่ ซึ่งเส้นที่ 3 กับเส้นที่ 4 จะจำเป็นต้องขนานกันนะครับ ส่วนเส้นที่ 1 กับเส้นที่ 2 ก็จำเป็นต้องขนานกันเช่นเดียวกันครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะทำการวัดองศามุมของตัวอย่างพริกหยวกบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทำการจดบันทึกค่าตัวอย่างมุมนะครับ ครับผมน้องๆ ภายหลังจากการที่น้องๆ ได้หามาตรฐานของตัวอย่างอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการวิจารณ์ผลนะครับ ว่าตัวอย่างสิ่งปะปนที่เราได้พบเจอ หรือว่าตำหนิที่เราได้พบเจอในตัวอย่างอาหารนั้น เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการสรุปรายงานผลอยู่ในขั้นของวิจารณ์ผลการทดลองนะครับ